สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
จากกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เจ็ดต่อ สอง วินิจฉัยให้สมาชิกภาพ สสของนายสิระสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก เนื่องจากข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายสิระถูกศาลแขวงปทุมวัน พิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำคุกจริงจำนวน สี่ เดือน และผู้เสียหายไม่เคยยอมความหรือถอนคำร้องทุกข์คดีอันเป็นเหตุให้ศาลแขวงปทุมวันได้จำหน่ายคดีเสียจากสารบบความภายในระยะเวลาอุทธรณ์ เช่นนี้ คำพิพากษาดังกล่าวจึงถึงที่สุดตามคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวัน ผู้ถูกร้องจึงเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ล่าสุดพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ นายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ สิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสส ว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยต่อมา จะเป็นหน้าที่ของสภาและคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ในการเรียกตัวนายสิระมารับทราบข้อกล่าวหาและสรุปฟ้องได้เลย โดยมีอัตราโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท และตัดสิทธิทางการเมือง ยี่สิบ ปีด้วยเหตุใช้หลักฐานอันเป็นเท็จในการสมัครเลือกตั้ง ส่วนทางสภาจะต้องเรียกคืนเงินทั้งเงินเดือน เบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการ ทั้งหมด สวัสดิการต่างๆที่นายสิระอาจจะเบิกรักษาพยาบาล นอกจากนี้นายสิระยังมีผู้ช่วยสสอีก แปด คน รวมทั้งสิ้น สอง ปีเป็นเงินประมาณ สิบ ล้านกว่าบาท พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวย้ำว่าทั้งนี้กกต.ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ และนายสิระต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งโดยกกต.ต้องจ่ายเงินไปก่อนและเรียกเก็บกับนายสิระ หากนายสิระไม่จ่ายก็จะต้องมีการฟ้องร้องต่อไป นอกจากนี้นายสิระยังได้แจ้งความเท็จกับสภาในการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วย ตนได้ขอเอกสารไปที่เลขาธิการสภาแต่ได้รับคำตอบว่าได้ส่งเอกสารไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทั้งหมดแล้ว ตนจึงได้ทำเรื่องขอเอกสารไปยังเลขาครม.โดยทางรองเลขาปฏิเสธไม่ให้เอกสารอ้างว่าเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแต่ตนได้ไปเปิดพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สี่ ได้ยกเว้นการกระทำของสภาหรือกมธ.ทั้งนี้ ตนทำในฐานะประธานกมธ.แต่เมื่อไม่ยอมให้และตนได้ตั้งเรื่องนายสิระ ในการแจ้งความเท็จในการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตนก็จะต้องดำเนินคดีเลขาครม.และรองเลขา ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญาและพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ส่วนประเด็นทางพรรคจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตหลักสี่หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าเมื่อดูคะแนนเลือกตั้งครั้งก่อนพรรคเสรีรวมไทยอยู่ลำดับที่ห้า หากเราส่งผู้สมัครลงเลือกตั้ง เดี๋ยวคะแนนของพรรคก็จะไปตัดกับพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ก็จะทำให้ฝ่ายรัฐบาลหรือพรรคพลังประชารัฐชนะ ดังนั้นตนยอมที่จะไม่ส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้ง เพื่อยอมให้ผู้สมัครฝ่ายค้านได้เป็นสสในเขตนี้ เพราะใครได้เป็นสสก็ทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้เหมือนกัน